สวัสดี Socialcam วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านนะ ก็ประมาณเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็อยู่กับแม่ แม่มา นี่ดูให้ดูหนังหน้าแม่ <laughs> สวัสดีค่ะ
หน้าตาแม่สวยไหมคะ สวยกว่าลูกไหมคะ
<laughs> หน้าเหมือนกันไหมคะ หน้าเหมือนค่ะ <laughs> เพราะเราเป็นแม่ลูกกันนี่ ก็ไม่มีอะไรเลยหรอก เพราะว่าก็วันนี้อยู่บ้านชิลๆหนึ่งวันไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็จะบอกว่าพรุ่งนี้นะคะเราจะไปทัศนศึกษา ซึ่งโรงเรียนเราพาไปไกลมาก เราไม่อยากจะอวดจ้า พาไปชลบุรีไปแต่วัดวัดวัดแล้วก็วัดนะคะ ก็พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ชลบุรีก็แวะๆอะไรวัดอะไรก็ไม่รู้ 2-3 วัด ก็ถ้าเจอกันก็ทักทายกันหน่อยนะคะ ก็ไม่อยากจะบอกหรอกว่าอยู่โรงเรียนอะไรก็บอกเลยก็แล้วกันอยู่โรงเรียนมัธยมด่านสำโรงนะคะ พาไปทัศนศึกษาที่วัดนะคะ จังหวัดชลบุรี ก็ไม่ได้อยากจะอวดอะนะคะ แต่ไปไกลมากจริงๆ ซึ่งว่าโรงเรียนเราอยู่สมุทรปราการ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็จะมาบ่นให้ฟังกันก็ พรุ่งนี้นะคะชลบุรีอยู่ไกลเหมือนอยู่ไกลจากสมุทรปราการมาก เราออกเดินทางตั้งแต่6โมง เราไปวัดประมาณ4วัดนะคะ เราก็จะกลับเลย โอเคป่ะ ถ้าเกิดแดดร้อนก็คล้ายๆที่ไปก็เตรียมไว้แล้วแหละ ว่าถ้าเกิดแดดร้อนเราจะทำยังไง แล้วก็1ครีมกันแดด SPF 60 จ้า ซื้อจากวัตสันนะจ๊ะ ขอย้ำว่า SPF 60 ทาหลายๆรอบ ครีมกันแดด แว่นตรงแว่นตาอะไรก็เอาไปทั้งที่ไม่ให้เราดำก็เอาไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็อยากจะมาบ่นแค่นี้แหละ ก็ประมาณจะ2นาทีแล้วก็เกรงใจคนที่ฟังก็อาจจะแบบ เฮ้ยนี่บ่นอะไรไม่อยากฟัง โอเค ไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากดูก็ดู ไม่อยากดูก็ดูนะ ดูแล้วก็ไลค์นะรู้ป่ะ โอเคป่ะ โอเคไปแล้วดูหนังแล้วหนังช่อง7มาแล้ว บ๊ายบายจุ๊บๆ